สัจจะ พระธรรมเทศนา โดยหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ณ บัดนี้จะได้เตือนพวกพี่น้องทุกคน ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้แล้ว ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เราทำอะไรทุกอย่าง ต้องมีสัจจะในใจของตน เพื่อให้มีเครื่องผูกมัดใจของตน ให้มั่นคงถาวรต่อไป อันนี้เรียกว่าสัจจะ เป็นของเจริญ สัจจะ เป็นของตั้งมั่น สัจจะ เป็นของผูกขาด แปลว่าเป็นของที่ระลึกไว้ได้ อยู่ในใจของตนตลอดไป ให้ทุกคนจงตั้งใจ เราจะรักษาศีล ก็ให้มีสัจจะ เราจะไหว้พระ ก็ให้มีสัจจะ เราจะเจริญภาวนา ก็ให้มีสัจจะ เราจะเมตตาสัตว์ทั้งหลาย ก็ให้มีสัจจะ เราจะดูแลบิดามารดา ก็ให้มีสัจจะ ให้มีสัจจะอยู่ในใจของตน จึงขึ้นชื่อว่า ทำความดีเป็น เป็นคุณของบุคคล ผู้ตั้งสัจจะเอาไว้ในใจของตน เพราะตน ผู้ตั้งใจนั้นเป็นผู้ได้รับผล ก็บัดนี้ เดี๋ยวนี้ ตัวเราทุกคนนั่นเอง ให้คิดอ่านให้ดี เดี๋ยวนี้ อยากรักษาศีลให้ดี ก็รักษาไป มั่นคงหรือไม่ก็ไม่รู้เรื่อง จะไหว้พระก็ไหว้ไป วันใดขี้เกียจขี้คลาน ก็ไม่ไหว้ จะเจริญภาวนาพิจารณาถึงความเกิด ความแก่ ความเจ็บไข้ ความตาย สังขารทั้งหลาย อันเป็นของไม่มั่นคงยั่งยืนอย่างใด ก็พิจารณาไปได้ แต่ยังไม่ใส่ใจ จึงว่า ให้พวกเราคิดอ่านระลึกไว้ เป็นบริกรรมในใจของตน ให้เป็นเครื่องผูกมัด ให้พิจารณาว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเดี๋ยวนี้ เราจะทำความดี หรือเราจะทำความชั่ว ให้คิดอ่านในชีวิตของตน จึงจะได้ผล ได้ประโยชน์ เราทุกคนนี้เอง ยังจะได้เกิดในโลกนี้ อีกหลายภพหลายชาติ เหตุเพราะความเป็นปุถุชนนี้ บุญกับบาป ยังเป็นคู่อยู่ในใจ บุญตั้งได้ บาปก็ทำได้ หากเราตั้งสัจจะแล้ว ทำดีนี้ 1. บุญกุศล 2. ธรรมะ 3. ปัญญา 4. องค์ญาณ ย่อมเกิดขึ้นมั่นในใจของตนได้ ให้เราคิดอ่านว่า ให้มีสัจจะผูกใจไว้ จึงจะได้ขึ้นชื่อว่า ขัดเกลาสิ่งความชั่วใดๆในใจของตน มีให้ทวีความดุร้ายให้ผลของมัน ในใจของเราประการใดๆ เพราะฉะนั้น เหตุที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่นี้ หน้าที่เราต้องไปสู่นรก ต้องไปสู่สวรรค์ ต้องไปสู่พรหมโลก ให้รู้จักตนเองว่า เราเป็นมนุษย์แล้วบัดเดี๋ยวนี้ บุญกับบาป ย่อมรักษาจิตของเราตลอดไป ชีวิตใด เราเพิ่มความชั่ว เราก็ไปสู่นรก ชีวิตใด เราเพิ่มความดี เราก็ไปสู่สวรรค์ ชีวิตใด เราเพิ่มองค์ฌาน เราก็ไปสู่พรหมโลก ชีวิตใด เราเพิ่มธรรมะ เราก็ไปสู่นิพพาน เหตุนี้เองจึงว่า สุขโต ไปดี ทุกขโต ไปไม่ดี ให้เราญาติพี่น้อง จงคิดอ่านในชีวิตตลอดต่อไป หน้าที่พวกเรา อย่างใด จึงจะได้เพิ่มความดีต่อไปเมื่อหน้า สุขโต แปลว่า ไปสู่ความสุข ทุกขโต แปลว่า ไปสู่ความทุกข์ จะมาเป็นมนุษย์ก็ได้ สุข หรือต้องการจะได้ทุกข์ ให้คิดอ่านว่า บุญให้ผลอย่างใด บุญให้ผลความสุข บาปให้ผลอย่างใด บาปให้ผลความทุกข์ เราเป็นปุถุชน บุญกับบาป จึงเป็นคู่กันอยู่ หากบุญมีกำลัง ก็ไปสู่ความสุข หากบาปมีกำลัง ก็ไปสู่ความทุกข์ ให้คิดอ่านว่า ตัวของเราทุกคน ได้เกิดมาพบปะแล้ว ศาสนาของพุทธะ 1. ศีลห้า 2. ศีล8 3. ศีล10 4. ศีล227 อันนี้แปลว่า พวกเราได้พบปะแล้ว ในองค์ศีลใดๆ ให้คิดอ่านตั้งใจสะสมความดีใดๆ จึงจักได้รับผลเป็นความสุข ให้แก่ตนของตนตลอดต่อไป นรกไม่เต็มนะ สวรรค์ไม่เต็มนะ จะไปไหนก็ได้ จะไปนรกก็ไปได้ จะไปสวรรค์ก็ไปได้ ให้คิดอ่าน เดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่ จะเพิ่มความดีก็เพิ่มได้ จะเพิ่มความชั่วก็เพิ่มได้ เราทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ ความเจตนาเกิดมาจะได้เพิ่มเติมความดี ความดีใดๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้นในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ ความดีนี้เองที่จะให้ได้พบปะองค์พุทธะมาตรัสในโลกต่อไปภายหน้า ความดีนี้เองที่จะพาให้เราได้รับธรรมะ มาเกิดแล้วนี้ ทำไมไม่ประกอบตนของตน เดี๋ยวก็ทำบุญ เดี๋ยวก็ทำบาป ในชีวิตของตนทุกคน เพิ่มความดีได้ความสุข เพิ่มความชั่วได้ความทุกข์ เรายังมีลมหายใจอยู่นี้ ให้เราคิดอ่านในตัวของเราทุกคน จึงจะได้ผลได้ประโยชน์ จึงจะได้พบปะพระพุทธศาสนาต่อไปภายภาคหน้า จึงจะได้เพิ่มเติมความดีให้แก่ตน จนที่สุดได้เป็นอริยชน พ้นแล้วจากอันตรายใดๆในโลก มีแต่ได้ความสุขตลอดกันไปเป็นนิจกาล ที่อาตมาได้เตือนให้มีสัจจะ สัจจังเวอมตังวาจาเอสธโม สนันตโนตีติ เราวาจาว่าจะเพิ่มความดี เราวาจาว่าจะเพิ่มธรรมะ เราวาจาว่าจะเพิ่มบุญกุศล สัจจะจริงใจ สัจจะมั่นคงในใจ สัจจะได้รับผล คือความดีตลอดต่อไป เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยธรรมะคำสอนของท่านหลวงปู่จาม มหาปุญโญ เกิดมาแล้ว อย่าให้รกโลกโดยเปล่า เป็นอยู่ให้ถือเอาประโยชน์ อย่าหนักโลก อย่าหนักหีบ อย่าหนักฟืน อย่าหนักแผ่นดิน ถ้าจะหนักให้หนักศีลธรรม อดทนไว้ก่อน ทุกข์ก็ทน สุขก็ทน ทนต่อบุพกรรมทุกอย่าง ให้เรารู้ว่า อยู่ตรงกลางของสุขทุกข์ นรก สวรรค์ นิพพาน ไปแทนกันไม่ได้ ต่างคนก็ต่างไป นรกไปด้วยจิตที่ตั้งไว้ผิด สวรรค์ไปด้วยจิตที่ตั้งไว้กับบุญกุศล นิพพานไปด้วยจิตที่ตั้งไว้กับธรรมะ ความไม่รู้จักพอมันทุกข์ เป็นทุกข์ เพราะไม่รู้จักตัวเอง มันเมาแต่เสาะหาครูบาอาจารย์ เสาะหาธรรม แต่ไม่รู้จักว่า ธรรมในตน ธรรมไม่ใช่นอกตน ฟังมาแล้วหลายครูหลายอาจารย์ หลายสำนัก แต่ในสำนักภายในตน รู้จักได้หรือยัง ไม่มีสิ่งใดไม่แตกไม่ดับ ไม่สูญสลาย เกิดมาแล้วนี้ ตายทุกคน ไม่มีใครไม่ตายหรอก ก่อนตาย มันก็แก่ เจ็บไข้ แสดงทุกข์ให้ดูให้เห็น ทุกข์ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความโง่ที่ไม่รู้ที่จะปล่อยวางต่างหาก ที่เป็นเรื่องใหญ่ การกราบไหว้เคารพบูชาในพระธรรม คือมีการสวดมนต์ ฟังเทศน์ ก็จะมีสติปัญญาในชาตินี้ชาติหน้า ทางลัดไม่มีหรอก ถ้ามีอาตมาผู้เท่านี้ลัดไปแล้ว พระพุทธเจ้าก็ไม่ลัด พระอรหันต์เจ้าก็ไม่ลัด เพราะทางลัดไม่มี มีแต่ทางกลาง ทางสายกลาง ภพชาติเกิดตาย ภพภูมิที่เกิดมา หากใครยังไม่เชื่อ ก็ช่างใจเขา มิใช่ใจเรา คนที่ยังไม่เชื่อนั่นแหละ ทำชั่วได้สบายกว่าเรา แต่เราผู้เชื่อ ผู้รู้เห็นความตายผ่านมา ก็เชื่อตนเอง เพราะมีเครื่องคอยตักเตือนตนอยู่เสมอ ความดีมาอย่างใด ความชั่วมาอย่างใด คิดถึงอายุของตน วันนี้อายุเท่าใด วันไหนจะตาย ตายไปด้วยอะไร ตายแล้วถืออะไรไป